สวัสดีครับ ผมธงชัยมูลพันธ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคาม กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ส่งเสริมยุทธศาสตร์ CSR โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมให้ภาคธุรกิจเอกชน ให้เข้ามามีบทบาทและมีส่วนร่วมในความรับผิดชอบต่อสังคม สำหรับจังหวัดมหาสารคาม โดยการสนับสนุนของผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริ ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมจังหวัดมหาสารคาม หรือ CSR ให้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นกลไกหลักร่วมกับภาครัฐ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง อาทิเช่น การปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้กับผู้สูงอายุให้กับคนพิการต่างๆ การให้ทุนการศึกษาแก่ครอบครัวยากจน การส่งเสริมกายอุปกรณ์แก่คนพิการหรือตลอดจนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในเหตุการณ์ต่างๆ โดยเป็นนกลไกในการเชื่อมร้อยหรือชักชวนภาคธุรกิจเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการดังกล่าว ในระยะต่อไปมีแผนการที่จะขยายการดำเนินงานลงไปสู่การให้มี CSR ระดับอำเภอนะซึ่งจะเป็นการกระจายการดำเนินงานให้กว้างขวางยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการระดมทรัพยากรในวงกว้างให้เข้ามามีส่วนร่วมและมีบทบาทในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางทางสังคมให้มีความต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป จึงนำมาสู่การจัดตั้งกองทุนเพื่อสังคมจังหวัดมหาสารคามในครั้งนี้ เพราะเราเชื่อว่าการแบ่งปันคือความงดงามของสังคม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริรัตน์ ตติยรัตน์ ประธานศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจจังหวัดมหาสารคาม หรือ CSR มหาสารคาม ในวันนี้ ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่องค์กร CSR ของเราได้มีบทบาทในการดำเนินงานขับเคลื่อนสังคมอย่างต่อเนื่อง ด้วยความร่วมมือจากเครือข่ายภาคธุรกิจ คณะกรรมการ คณะที่ปรึกษา และหน่วยงานภาครัฐ CSR ของเรายังคงดูแลกลุ่มเปราะบางทางสังคมอย่างต่อเนื่อง เช่น การปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้กับผู้พิการตามหลักอารยสถาปัตย์ โดยเรายังคงลงพื้นที่เพื่อสำรวจกลุ่มเป้าหมาย และที่สำคัญในปีนี้ เราได้รับความร่วมมือจากภาคธุรกิจที่สนใจเข้าร่วมสนับสนุนกิจกรรมมากขึ้น ทำให้เราสามารถขยายพื้นที่ในการช่วยเหลือได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เรายังได้จัดทำโครงการถุงปันสุข เปิดเทอมใหม่ ปันน้ำใจส่งน้องไปเรียน มอบอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามจำนวนกว่า 200 ชุด จากการลงพื้นที่ขับเคลื่อนงานอย่างต่อเนื่อง ดิฉันพบว่าแท้จริงแล้ว ภาคธุรกิจมีความสนใจที่จะทำงาน CSR อย่างมากมายในหลายพื้นที่ดังนั้น ดิฉันจึงมีเป้าหมายต้องการที่จะสร้างเครือข่าย CSR ในระดับอำเภอ เพื่อสร้างความเข้มแข็ง กระจายการช่วยเหลืออย่างทั่วถึงในทุกระดับ ด้วยการส่งเสริมภาคธุรกิจท้องถิ่น ให้เข้ามามีบทบาทในการขับเคลื่อนงานเพื่อสังคมในระดับพื้นที่มากยิ่งขึ้น ดิฉันในนามประธานศูนย์ CSR มหาสารคาม มีความมุ่งมั่นที่จะผลักดันให้องค์กรของเราได้รับการรับรองเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ตามกฎหมาย เพื่อให้องค์กรมีความโปร่งใส มีความน่าเชื่อถือ ตรวจสอบได้ และเพื่อสิทธิประโยชน์ทางภาษีของเครือข่ายภาคธุรกิจของเราในอนาคตอีกด้วย วันนี้ CSR ของเราได้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม กองทุนเพื่อสังคมจังหวัดมหาสารคาม ภายใต้ศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจจังหวัดมหาสารคาม ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ภารกิจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ด้อยโอกาสทางสังคมได้เริ่มต้นขึ้น ยังคงมีคนที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่อีกมากมาย ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ภารกิจนี้จะได้รับการสนับสนุนเพื่อเติมเต็มสังคมจากทุกๆท่าน เพื่อคุณภาพชีวิตและสังคมที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ยิ่งให้ยิ่งได้รับ ยิ่งแบ่งปัน ยิ่งมีความสุข CSR มหาสารคาม